อัญเชิญพระไตรรัตน์จรัสล่า อัญเชิญไท้เทวาทุกทิพสถาน อัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วจักรวาล อัญเชิญมาอภิบาลจอมจักรา พระทรงเป็นหลักชัยป้องภัยชาติ พระทรงเป็นปิตุราชนาถนาถา พระทรงเป็นฉัตรแก้วกั้นพารา พระทรงเป็นจอมเมตตาจอมดวงใจ พระบารมีปกเกล้าเราพรั่งพร้อม พระบารมีปกกระหม่อมชาติผ่องใส พระบารมีลั่นโลกเสริมโชคชัย พระบารมีเกริกไกรไทยเปรมปรี อบจ.สุโขทัยถวายกร ถวายพระพรภูลสวัสดิ์พิพัฒน์ศรี ทั่วโลกแซ่ซ้องพ้องสดุดี ชื่นบารมีน้อมนบจบสากล เฉลิมพระชนมพรรษามหาราช เฉลิมบุญอภิวาทถวายกุศล เฉลิมพระคุณจักรีวงศ์องค์ภูมิพล เฉลิมชัยเลิศล้นทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางพันศิริกุลนาสิริ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัย พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ข้าราชการ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัย